โครงหน้ามันดูมันดูเปลี่ยนจริงๆอะหน้ามันดูแบบว่ากระชกกระชับมีกรอบมากขึ้น ถูกมากแล้วก็ได้หน้า สวยอย่างงี้ สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวการฉีดโบท็อกซ์ลดกรามของแพรนะคะ ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าช่วงนี้ทำไมแบบเออหน้าเราดูมีกงมีกรอบมากขึ้น หน้าดูแบบว่าเข้ารูปมากขึ้น แพรก็รู้สึกนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงขอเปิดดูข้อมูลก่อนเพราะว่าแพรจำไม่ได้ อันนี้ก็คือแพรไปฉีดมาประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ อันนี้ก็แบบว่าผ่านไปประมาณ สอง อาทิตย์หลังจากฉีดแล้ว คลินิกที่แพรไปฉีดเนี่ยชื่อคลินิกว่า Beglam Clinic นะคะ อยู่แถวแถวตรงลาดพร้าวจำไม่ได้ เดี๋ยวแพรจะแปะรายละเอียดพวกแบบชื่อคลินิกหรือว่าอะไรต่างๆ คอนทง contact อะไรเงี้ยไปสอบถามทางคลินิกเองได้เลยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แพรแบบเคยฉีดโบท็อกซ์ลดกรามแต่ว่าก่อนหน้านี้แพรเคยฉีดพวกแบบลด fat ไขมันตรงแก้มอะไรแล้ว ซึ่งมันก็แบบว่าไม่ค่อยลงเท่าไหร่ มันก็ยังแบบเห็นผลไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าแพรเป็นคนที่แบบเออมีกรามกรามใหญ่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ เอางี้ดีกว่า ก่อนที่ทุกคนจะมาดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะโชว์ before after ให้ทุกคนดูเผื่อว่าแบบว่าจะได้เห็นความแตกต่าง และก็จะแบบว่ารู้สึกว่าอะอยากดูรีวิวนี้ต่อ เพราะฉะนั้นดูกันเลยค่ะ วันนี้มาฉีดอะไรคะ ฉีดว้าว
กัดเลยนะคะ กรามค่อนข้างใหญ่
อืม
มันจะหนืดหนืด
และนี่ก็คือ before และก็ after นะคะ หลังจากที่ฉีด สอง อาทิตย์ ทำไมต้อง สอง อาทิตย์แล้วเพิ่งมาถ่ายรูป เพราะว่าตอนหลังจากฉีดมาแพรถามหมอนะคะว่าคุณหมอคะ แล้วก็แบบว่าเออถ้าสมมติว่าหนูอยากจะเก็บ after เอาไว้แบบเอาไปรีวงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยจะต้องรอระยะเวลาเท่าไหร่คะ มันถึงจะแบบเห็นผลอย่างชัดเจน คุณหมอก็เลยบอกว่า สอง อาทิตย์ แพรก็เลยเว้นไว้ สอง อาทิตย์แล้วเพิ่งมาถ่ายคลิปนะคะ นี่ เป็นไงทุกคนคือแบบแพรรู้สึกว่าโอ๊ยหน้ามันเปลี่ยนโครงหน้ามันดูมันดูเปลี่ยนจริงๆอะหน้ามันดูแบบว่ากระชกกระชับมีกรอบมากขึ้น แต่ว่าใดๆแพรก็รู้สึกว่าเออมันยังมีตรงกงตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ยที่มันยังดูเป็นเหมือนแบบคนมีแก้ม แต่แพรก็รู้สึกโอเคกับผลลัพธ์นี้มากเลยนะเออมันยังดูเป็นความที่แบบหน้าเรียวลงมา หน้าเรียวขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็แบบไม่ได้ดูตอบจนแบบดูหน้าดู ผอมจน มีอายุอะไรขนาดนั้นอะเพราะว่าเออมันหน้ามันก็ยังดูเป็นคนแบบมีแก้มอยู่อะไรใด ๆนะคะ มันยังทำให้เราดูแบบมีความคิ้วๆมีความน่ารักน่ารักอยู่อ่ะแล้วก็เดี๋ยวแพรจะบอกนะคะว่าแพรฉีดมาเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นครั้งแรกที่แพรฉีดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคลินิกเขาก็เลยแนะนำว่าให้ฉีด แปดสิบ ซีซี หนึ่งร้อย unit นะคะ ซึ่งแพรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไร เพราะว่าไม่ <laughs> ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยลองฉีดหน้าแบบครั้งครั้งเนี้ยครั้งแรกฉีดโบท็อกซ์อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาแนะนำว่าเออครั้งแรกฉีดเท่านี้ก่อน แล้วแบบว่าถ้าจะไปซ้ำอะไรเงี้ยก็ค่อยไปซ้ำได้ แล้วก็ตัวที่แพรฉีดเนี่ยเขาชื่อว่า Botulax ค่ะ เป็นของเกาหลี ซึ่งราคาไม่แพงเลย ตอนที่แพรไปฉีดที่คลินิกเนี่ยราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งมันแบบถูกมากแล้วก็ได้หน้า สวยอย่างงี้ ชอบอะแพรชอบอะมันไม่ได้เรียว V shape จนหน้าเป็นแบบเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวอะไรขนาดนั้นอะแบบเนี้ยโอเค เฮ้ยชอบ แต่ราคาที่แพรบอกไปก่อนนะเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นราคาเฉพาะช่วงโปรช่วงแบบสองอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทุกไงทุกคนอะลองถามที่คลินิกได้เลยนะคะ แล้วก็คุณหมอเออแพรจำชื่อคุณหมอไม่ได้ น่าจะชื่อคุณหมอปุณนะ ที่ฉีดให้แพรคุณหมอน่ารักใจดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แพรไปฉีดที่คลินิกเนี่ยเพราะว่าเออแพรไปฉีดพร้อมกับอีน้ำหวานนะคะ นางอะไปฉีดปากแบบว่าเอาทรงจีซูเอาแบบเล็บปากให้ดูแบบอวบอิ่ม เออ อันนี้ก็คือเป็นการรีวิวอาจจะคลิปนี้อาจจะสั้นนะแพรว่า <laughs> เพราะว่าเป็นการรีวิวที่แบบข้อมูลข้อมูลอะไรไม่มี แล้วก็แบบว่าเออมันเป็นแค่การฉีดโบท็อกซ์อะง่ายๆทุกคนมันไม่ใช่แบบการศัลยกงศัลยกรรมอะไร ส่วนมันจะอยู่ได้นานกี่เดือน อันนี้แพรไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ได้ยินมาเหมือนจะประมาณ หก เดือนนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย